บทที่สอง ความรักและการอุทิศตน ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข
เมื่ออาตมาอายุราวๆสิบสามปี พ่อพาอาตมาออกไปข้างนอก และได้พูดอะไรบางอย่าง ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของอาตมาทีเดียว เราสองคนอยู่กันตามลำพัง บนรถคันเก่าโบโรทั่งของพ่อ บนถนนสายหนึ่ง ในเขตชานเมืองจนๆของกรุงลอนดอน ท่านหันมาทางอาตมา และพูดว่า ลูกเอ๋ย จงรู้ไว้นะว่า ไม่ว่าลูกจะทำอะไรในชีวิตของลูก ประตูบ้านของพ่อจะเปิดรับลูกเสมอ ขณะนั้นอาตมายังเป็นเพียงวัยรุ่นเด็กๆอยู่ อาตมาจึงไม่ค่อยเข้าใจว่าท่านหมายความว่าอย่างไร แต่อาตมารู้ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ อาตมาจึงจดจำไว้ อีกสามปีต่อมา พ่อของอาตมาก็ถึงแก่กรรม เมื่ออาตมามาบวชเป็นพระอยู่ทางภาคอีสานของประเทศไทย อาตมาคิดทบทวนถึงคำพูดของพ่อ จริงๆแล้วท่านไม่ได้พูดถึงบ้านหรอก เพราะบ้านของเราในสมัยนั้น ก็เป็นแค่แฟลตเล็กๆของรัฐในเขตจนๆของเมืองลอนดอน ไม่ใช่อะไรนักหนา แต่สิ่งที่ท่านตั้งใจจะบอกให้อาตมารับรู้นั้น เปรียบเสมือนเพชรพลอยอันมีค่าที่ถูกห่อหุ้มไว้ด้วยผืนผ้า มันเป็นการแสดงความรักที่แจ่มชัดมากที่สุดเท่าที่อาตมาเคยได้ยินได้ฟังมาลูกเอ๋ย จงรู้ไว้นะว่า ไม่ว่าลูกจะทำอะไรในชีวิตของลูก ประตูใจของพ่อจะเปิดรับลูกเสมอ พ่อของอาตมาได้มอบความรักที่ไม่มีเงื่อนไขแก่อาตมา อย่างไม่มีบ่วงร้อยรัด อาตมาเป็นลูกชายของท่าน เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว มันเป็นสิ่งที่งดงาม เป็นความรักแท้และท่านก็รู้สึกเช่นนั้นจริงๆ มันต้องใช้ความกล้าหาญและสติปัญญาที่จะกล้าเอ่ยเอื้อนคำพูดนี้กับใครสักคน ที่จะเปิดประตูรับผู้อื่นเข้ามาอยู่ในใจของเรา โดยไม่มีข้อแม้ใดๆ บางทีเราอาจจะกลัวว่า ผู้อื่นจะมาเอาเปรียบ หรือหาผลประโยชน์จากเรา แต่จากประสบการณ์ของอาตมา มันไม่เป็นเช่นนั้นหรอก ถ้าเราได้รับความรักชนิดนั้นจากใครสักคน มันเปรียบเสมือนการได้รับของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด เราจะรู้คุณค่า รักษามันไว้ด้วยใจของเราเอง เพื่อที่จะไม่มีวันสูญเสียมันไป แม้ว่าในครั้งนั้น อาตมาเข้าใจคำพูดของพ่อได้เพียงแค่บางส่วน ถึงกระนั้น อาตมาก็ยังไม่กล้าที่จะทำร้ายคนเช่นท่าน ถ้าโยมได้เอ่ยคำพูดนี้กับคนใกล้ชิดของโยม และโยมรู้สึกอย่างที่พูดจริงๆ คำพูดเหล่านั้นออกมาจากใจของโยม คนคนนั้นจะก้าวสูงขึ้น ไม่ใช่ต่ำลง เพื่อให้สมกับความรักที่โยมมีให้เขา